นิทานเรื่องจิงโจ้จอมกระโดดกับป่ามหัศจรรย์ ณ ทุ่งหญ้ากว้างไกลในออสเตรเลีย มีจิงโจ้น้อยชื่อว่าจัมเปอร์ จิงโจ้ตัวเล็กที่รักการกระโดดเป็นชีวิตจิตใจ จัมเปอร์มีพลังขาที่แข็งแกร่งและสามารถกระโดดได้สูงกว่าจิงโจ้ตัวอื่นๆ วันหนึ่ง ขณะที่ฝึกกระโดดอยู่ใต้ต้นไม้ จัมเปอร์สังเกตเห็นเงาแปลกๆเคลื่อนไหวอยู่ในพุ่มไม้ นั่นอะไรนะ จัมเปอร์ถามตัวเองด้วยความสงสัย จัมเปอร์กระโดดเข้าไปใกล้และพบกับกระต่ายป่าตัวหนึ่ง ชื่อว่าแซม แซมเล่าให้จัมเปอร์ฟังว่า ในป่าแห่งนี้มีต้นไม้มหัศจรรย์ที่สามารถทำให้สัตว์พูดคุยกันได้และมอบพลังพิเศษให้กับผู้ที่ไปถึงมันด้วยนะ ว้าว ฉันอยากเห็นต้นไม้ต้นนั้นแล้ว จัมเปอร์พูดด้วยตาวาว แต่เส้นทางไปยังต้นไม้มหัศจรรย์เต็มไปด้วยอุปสรรค ทั้งลำธารที่เชี่ยวกราก โขดหินสูงชัน และถ้ำที่มืดมิด จัมเปอร์ไม่ยอมแพ้ เขากระโดดข้ามลำธาร ฝึกใช้ความเร็วและความคล่องตัวเพื่อปีนโขดหิน และใช้หางช่วยพยุงตัวในถ้ำมืด จนในที่สุด เขาก็พบต้นไม้มหัศจรรย์ที่เปล่งแสงสีทองอยู่กลางป่า เมื่อจัมเปอร์แตะต้นไม้ ใบไม้ก็ปลิวไสวเหมือนเสียงพูด เจ้าจิงโจ้น้อย หัวใจกล้า จากนี้ไปเจ้าจะสามารถช่วยเหลือสัตว์อื่นๆ ด้วยพลังการกระโดดของเจ้า หลังจากนั้นจัมเปอร์ใช้พลังของเขาช่วยเหลือสัตว์ในป่า ไม่ว่าจะเป็นการกระโดดช่วยลูกนกตกจากรัง หรือเก็บผลไม้บนต้นไม้สูงให้เพื่อนๆ ทุกตัวในป่าต่างรักและชื่นชมจัมเปอร์ จัมเปอร์ได้เรียนรู้ว่า พลังที่แท้จริงของเขาไม่ใช่แค่การสามารถในการกระโดด แต่เป็นหัวใจที่อยากช่วยเหลือผู้อื่น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความรักและความเสียสละช่วยเหลือผู้อื่น จะทำให้เรามีความสุข